คนละอย่างสั่งให้หยุด
รับชม การแสดงแกะ
เป็นไงทุกท่านหยุดเลยวิ่งสลับกันได้ไหมอ่ะวิ่งวนสลับกัน อ่าไปแล้วครับตัวนี้ไปแล้วหนึ่งตัว นี่ครับเป็นไงครับ ต้องบอกว่าฟังคำสั่งได้ดีมากทุกท่านน้องฟังคำสั่งได้มากกว่าห้าสิบเสียงนะครับนอกจากเสียงพูดจากครูฝึกแล้วเสียงนกหวีดอีกด้วยครับอ่าเป็นไงครับสั่งหยุด เป็นไงครับนิ่งมาก
คือน้องเก่งมากเลยนะบอกหยุดก็ต้องหยุด
ตาจ้องไปที่แกะแต่หูจะฟังที่ครูฝึกว่าครูฝึกสั่งอะไรนั่นเองอ่ะ
แบบว่ารู้เรื่องมากเลย
step ต่อไปผมจะให้พาแกะกลุ่มนี้มาหาคุณลูกค้าติดริมรั้วและเลาะไปเรื่อยๆเลยอ่ะมาพามาให้คุณลูกค้าเห็นกันอย่างใกล้ชิดคุณครูครับ เดี๋ยวเอามาทางนี้แล้วเราเริ่มจากทางนี้แล้วก็ไล่มาทางนี้อ่าเพื่อให้เห็นกันทุกท่านนะครับนี่ครับเห็นไหมครับสองตัวจะช่วยกันทำงานคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าเจ้าตัวนู้นยืนเฉยเลยไม่ใช่คำสั่งของตัวเองครับถ้าไม่ใช่คำสั่งตัวเองน้องจะไม่กระดิกจะยืนอยู่แบบนั้นนะครับจนกว่าครูฝึกจะใช้คำสั่งของน้องนั่นเองครับผม
น้องคือแบบน่ารักมาก
อ่าพามาด้านนี้อ่าพามา
เก่งมากนะคือคุณครูสอนยังไงก็ต้องทำตามอ่ะ
นี่ครับพี่รัวต้องบอกว่าเป็นพันธุ์ Strong Eye นะครับผมอย่างที่บอกว่า Strong Eye แท้เนี่ยมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับอ่ามาช่วยแล้วโอ้โหนี่ครับมาช่วยกันดักเห็นไหมครับทุกท่านทุกท่านดูน้องสุนัขนะครับเป็นไงครับหยุดแข่งอยู่แบบนี้ครับถ้าไม่เรียกไม่สั่งก็จะไม่ขยับเลยนะครับตานะครับจะจ้องไปที่แกะแต่หูจะฟังที่ครูฝึกว่าครูฝึกสั่งอะไรนั่นเองอ่าอ่ะคราวนี้เราค่อยๆไล่ไปตามริมรั้วสีขาวเลยครูฝึกครับ ค่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องให้แกะรีบอ่ะอีกตัวทำหน้าที่ดักนะครับเห็นไหมครับเขาทำงานกันเป็นทีมครับทุกท่านครับอ่าพาไปเลาะไปจับหัวน้องแกะได้นะครับอ่าได้ครับใกล้ชิดมากไม่มีที่ไหนแน่นอนครับใกล้ชิด นักแสดงได้ขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียวเดอะซินนารีวินเทจฟาร์มครับอ่าพาเลาะไปเลาะไปเรื่อยๆพาไปครับอ่าภาพนี้แน่นอนครับน่ารักมากไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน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 เอาดักไว้ดักไว้โอเคพาเข้าซองนั่นเองครับผม
มีหมา หมาก็ต่อไปด้วย
ทำไมต้องพาเข้าซองล่ะครับซองอันนี้เป็นการคัดแยกแกะครับเราจำลองมาจากการคัดแยกแกะส่งสัตวบาลคัดแยกยังไงล่ะครับเราก็จะพาเข้าซองและด้านหน้านะครับจะเป็นคนคัดนั่นเอง คุณลูกค้าจะจะเห็นที่หูน้องนะครับหูน้องใส่เหมือนต้มหูอ่าเหลืองๆอันนั้นเป็นเบอร์นะครับครู สัตวบาลเราก็จะใช้มาสองสามคนนะครับในการคัดไอตัวที่โดนฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยออกมาเพื่อจะเอากลับไปยังคอกนะครับแต่มันมีตัวที่ยังไม่ได้ฉีดครับเราก็จะคัดเลือกไปเรื่อยๆคัดเลือกอันนี้เป็นการจำลองนะครับจะถ้าจริงๆจะช้ากว่านี้เยอะนะครับอันนี้เราพยายามเร่งรัดให้เร็วนะครับและกระทัดนั่นเองครับผมอ่ะ นี่ครับเราจะเหลือไว้สักประมาณ ห้าหก ตัวเพื่อทำการส่งสัตวบาลนะต้องบอกว่าน้อยๆนี้ยากมากนะครับทุกท่านยากอย่างไรล่ะครับแกะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะ โฮลูเอาเอาเอาชุดนี้กลับคอกไปก่อนเห็นไหมครับ
นะ
แกะจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ว่าตัวไหนจะเดินไปนำไปหนึ่งตัวตัวอื่นจะวิ่งตามกันเป็นแถวเลยครับเพราะว่าน้องกลัวสุนัขนั่นเองแต่ไอ้ห้าตัวนี้สิครับที่ปล่อยมา
มีหมาต้น
สุนัขไม่เก่งทำให้ได้นะครับต้องใจเย็นๆมากเลยนะครับนั้นน้องจะวิ่งกันแตกกระจัดกระจายเลยนะครับสุนัขต้องจากวิ่งต้องใช้ลักษณะเด่นหนึ่งหนึ่งอย่างนี่เอาแล้วเอาแล้วไอ้ตัวนี้ตัวปวดแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับผม การย่องครับ ค่อยๆย่องครับ ค่อยๆหมอบอ่าดูดูวิธีการทำงานของน้องสุนัขนะครับเปลี่ยนเป็นหมอบหมอบคันคานแล้วนะครับเพื่อไม่ให้แกะตื่นตกใจนั่นเองครับอ่าพามาด้านนี้พามาหาคุณลูกค้าด้านนี้อ่าเห็นไหมครับ น้องจะค่อยๆย่องและเข้าใกล้มากไม่ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับฟังคำสั่งได้ดีมากหมอบคานมาเลยหมอบคานมาเลยเพื่อพาห้าหกตัวนี้ไปยัง สัตวบาลนั่นเองเดี๋ยวเราจะพาเข้ากรงอันนี้นะครับแต่ก่อนจะเข้ากรง เราจะให้พาขึ้นสะพานก่อนต้องมีด่านให้ทำก่อนครับเรามาดูกันว่าเจ้าสุนัขสามตัวนี้จะพาแกะฝูงนี้ขึ้นสะพานได้หรือเปล่าครับอ่าพาไปเลยครับค่อยๆอ่านี่ครับที่รัวมาล้อมนะครับค่อยๆพาไปนะครับจากที่ใช้ความเร็วนะครับตอนนี้ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเดินค่อยๆหมอบค่อยๆคลานไป สองตัวหน้าสะพานเห็นไหมครับเขาทำหน้าที่เห็นเขาอยู่เฉยๆนั่นเขาทำหน้าที่อะไรนะครับดักซ้ายดักขวาบีบให้แกะมีทางเดินทางเดียวก็คือให้ขึ้นสะพานให้ได้แต่จะทำสำเร็จหรือเปล่าครับอย่างนี้ครับแตกแล้วครับแตกกลุ่มแล้วครับแตกกลุ่มแล้วครับเดี๋ยวโดนงับแน่นอนถามว่าสุนัขคันนี้โดนกัดแกะหรือเปล่าถ้าครูฝึกไม่สั่งไม่กัดแต่ถ้าครูครูฝึกสั่งปุ๊บงับทันทีแต่งับในที่เนี้ยจะไม่เกิดแผลเลยนะครับเหมือนน้องอาปากไปชนเพื่อให้แกะได้ตื่นตกใจและเข้าสู่เท่านั้นนะครับและจะงับตอนไหนล่ะครับตอนที่มีแกะบางตัวนะครับออกแตกกลุ่มนั่นเองครับอ่าและถ้าเกิดน้องพลาดยังไงเรามีสัตวบาลนะครับคอยดูแลนะครับดูอยู่อ้าวขึ้นไปที่เรียบร้อยหกตัว
การแสดงแกะนะคะฟาร์มแกะนะคะคือแบบน่ารักมาก
อ้าววันนี้แข็งแรงมาก สุนัขพันธุ์นี้ไม่เหมาะกับเลี้ยงตามบ้านนะครับทุกท่าน
มานะคะพี่จ๋ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วย
ทำไมถึงไม่เหมาะนะครับ ถ้าปล่อยน้องไว้ตามบ้านเฉยๆเฝ้าบ้านน้องจะเครียดนะครับแล้วอาอาจจะ
เข้ามาแล้วก็กดติดตามนะคะ
เสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะว่าจะกดดันตัวเองครับต้องพาวิ่งวันละสิบยี่สิบกิโลหรือว่าเลี้ยงตามเขาเรียกอะไรนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
ตามที่มีสัตว์นะครับหรือว่าให้น้องได้ต้อนนั่นเองครับน้องต้อนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกะ แพะสุนัขวัวโคกระบือได้หมดเลยนะครับอ่ะขอบคุณพี่แกะหน่อยเร็วขอบคุณพี่แกะฮะตัวหน่อยเร็วลูกหมอรัว ขอบคุณยังไงลูกขอบคุณครับ อ่ะไอไอลิ้นห้อยน่ะเหนื่อยยังถ้ายังไม่เหนื่อยเดินต้อนหน่อยลูกเดินต้อนสองขาหน่อยเดี๋ยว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 ผมเองผมเองผมเนี่ยเห็นลิ้นห้อยนะผมแข็งแรงมากอายุสามปีเองนะครับผมอ่ะอ่าไม่ไม่เป็นไรพี่แก่พี่แก่ใจเย็นๆพี่อย่าชนผมนะสุนัขก็กลัวนะครับไม่ใช่กลัวนะครับเพราะว่าเวลาแกะชนทีนี้
เออยืนเหมือนคนเลย
สุนัขกลัวไปเลยนะครับเคยมีสุนัขโดนชนนะครับ
น่ารักมาก
ไม่กล้าต้อนแกะอีกเลยนะครับเลยสุนัขก็เลยจะมีความกลัวนะครับต่างคนต่างกลัวกันนั่นเองครับอ่ะพากลับ นี่เลยครับคอกตรงกลางสนามเพื่อทำการส่งสัตวบาลนั่นเองครับอ่านี่ครับ บนก่อนครับบนอาพาพาไปพาไป อ่าพี่รัวช่วยหน่อยลูกพาเข้ากรงแล้วส่งสัตวบาลไอ้เจ้าหมอเจ้าหมอ อ่าอ่าอ่าไปเรื่อยๆใจเย็นๆรวมไว้รวมไว้อ่าค่อยๆพาเดินไปลูกค่อยๆพาเดินไป อ่า พาเข้าไปเลยรัวโอ้พาเข้าไหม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 ยัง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 ไอ้ตัวนี้ตัวแสบอ่ะ เข้าเข้าเอ้ารัวไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เดินไปคุมคุมเชิงหน่อยเลยเดินไปก็รัวไว้เดินไปอ่ะเดี๋ยวผมเองผมเองเรื่องหล่อๆเนี่ยผมชอบครับผมนี่ไปอีกนิดนึงไปโอ้โอ้โอ้มีพักมีพักไอ้นิดเดียวลูกถึงไหมถึงถึงไหมถึงขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับ การทำงานของสุนัขต้อนแกะของเรารอบนี้ก็จบลงแล้วนะครับส่วนโชว์ต่อไปนะครับทุกท่านคราวนี้จะเป็นแกะกายกรรมบ้างนะครับอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ที่โรงโชว์เป็นห้องแอร์นะครับต้องบอกว่าเราจุได้หนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะครับท่านใดไปที่หลังหรือว่าห้องเต็มนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับแต่เราจะมีโชว์รันทั้งวันนะครับก็หน้าโรงโชว์ท่านใดสนใจเชิญได้เลยครับผมและทีมงานทุกคนพร้อมน้องๆทุกตัวขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
น่ารัก
ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ให้หญ้าจะให้หญ้านะครับเดี๋ยวรอแลกหญ้ารอด้านนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแกะกลับไปยังทุ่งด้านหน้าตรงนู้นนะครับผม
นักท่องเที่ยวคือแบบเยอะมากนะคะ แสดงแกะก็เสร็จลงไปแล้วนะคะพี่จ๋าไปค่ะ ไปรับชม อย่างอื่นต่อ คนเยอะมาก มีการแสดงโชว์อะไร ตัดขนเหรอ ก็ประมาณนี้นะคะ พี่จ๋าขอบคุณนะคะ ที่ติดตามมารับชมให้กำลังใจต้นหลิวสตอรี่นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ